นิทานอีสป เรื่อง ราชสีห์กับหนู ในป่าแห่งหนึ่งมีฝูงสัตว์อาศัยอยู่มากมาย และในเช้าวันหนึ่งได้มีราชสีห์ซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นเจ้าป่า นอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ และขณะมันหลับเพลินอยู่นั้น ได้มีหนูน้อยตัวหนึ่งได้ปีนป่ายวิ่งเล่นอยู่บนร่างของราชสีห์ที่หลับสบายอยู่ จนราชสีห์สะดุ้งตกใจตื่น ด้วยความโมโหมันจึงจับเจ้าหนูน้อยตัวนั้นไว้ เจ้าหนูน้อยได้ดิ้นเพื่อเอาชีวิตให้รอด แต่ก็ไม่สามารถหลุดจากมือของราชสีห์ได้ เจ้าหนูน้อยจึงได้ร้องขอชีวิตโดยบอกว่า ปล่อยข้าไปเถอะวันหน้าข้าอาจได้มีโอกาสช่วยเหลือท่านสักครั้ง ราชสีห์ได้พูดหยามเจ้าหนูน้อยว่า เจ้านั่นหรือที่จะมาช่วยเจ้าป่าอย่างข้าได้ เจ้าเป็นแค่หนูตัวเล็กนิดเดียว ราชสีห์ได้หัวเราะเย้ยหยันและได้ปล่อยเจ้าหนูน้อยไป ต่อมาวันหนึ่งราชสีห์ได้ไปติดบ่วงของนายพราน และร้องเสียงจนดังไปทั่วป่า เจ้าหนูน้อยได้ยินเสียงร้องของราชสีห์จึงมาช่วยกัดบ่วงจนขาดทำให้ราชสีห์รอดชีวิตมาได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนที่ด้อยกว่า ควรหมั่นมีน้ำใจและกตัญญูรู้คุณอยู่เสมอ
แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ